ไฮไลท์เด็ดจากทาง MG นะคะ ก็คือเป็นการเผยโฉมครั้งแรกนะคะของ MG MAXUS7 นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าน้องคนนี้เนี่ยจะเป็นน้องเล็กนะคะจาก MAXUS9 นะคะนี่เลย โดยรถของเขานะคะจะเป็นแบบ EMPV นะคะ ก็คือจะเป็นรถที่ขนาดใหญ่นะคะ สามารถนั่งได้ทั้งหมด 6 ที่นั่ง แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่นั่งได้ 7 ที่นั่งด้วยกันนะคะ ใช้แพลตฟอร์ม E2 นะคะ และก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะเป็น Rubik's Cube นะคะจาก CATL นะคะ เป็นบริษัทแบตเตอรี่อันดับหนึ่งของโลกนะคะ เขาออกแบบดีไซน์มาให้มีความแบบว่าเรียบหรูมากๆเลย มีความแบบว่ามินิมอลมินิใจแต่คันใหญ่นะ แต่มินิมอลงงใช่ไหมทุกคน นี่ไฟหน้าของเขาก็คือจะมีความแบบเส้นตรงยาวแบบนี้เลย แล้วก็ข้างล่างก็คือเต็มไปด้วย daytime running light แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกต่างๆนะคะ นี่รถขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ สังเกตได้เลยว่าข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีหลังคาให้ด้วยนะคะ สวยงามมาก ๆ เลย ก็คือรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่าหนึ่งในไฮไลท์ของ MG ในงานของ Bangkok International Motor Show ในครั้งนี้เลย ในตอนนี้นะคะทาง MG MAXUS7 นะคะ ราคายังไม่บอกอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามได้เลยค่ะว่าน้องเขาเนี่ยจะมาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก ๆ ใครที่เป็นสาย EMPV นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ